เวลามหัศจรรย์ของแมทภีรนีย์และสงกรานต์ ทั้งคู่ออกมาโพสต์ภาพเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์สองสาวแก๊งเฟอร์บี้อย่างแมทภีรนีย์และแม่ลูกหนึ่งมิวนิษฐา พากันไปเที่ยวที่นครวัดชมมรดกโลกที่กัมพูชาค่ะทางด้านของแมทภีรนีย์ก็ควงแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ไป แน่นอนค่ะทางด้านของคุณมิวนิษฐาก็ได้ชวนสามีอย่างคุณเซนธราพุทธไปเที่ยวด้วย ทริปนี้ทั้งสองคนก็มีภาพความสุขมาอวดกันทางโซเชียล ทางด้านแมทส่วนใหญ่เองจะเป็นภาพความแซ่บความเซ็กซี่พักผ่อนอยู่ที่โรงแรมหรู ทำเอาลุ้นตามๆกันแล้วค่ะว่าเมื่อไหร่จะเห็นภาพความหวานของทริปนี้ เหมือนคู่มิวนิษฐาและสามีสักที ล่าสุดได้เห็นแล้วสาวแมทภีรนีย์โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มสงกรานต์ขณะที่นั่งเรือชมพระอาทิตย์ตกสุดโรแมนติกนั่นเองค่ะ พร้อมแคปชั่นว่าพอเรือมาหยุดให้ตรงนี้ มองออกไปเป็นเส้นขอบฟ้ารอดูพระอาทิตย์ตก magic moment มากค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is